มีโทรศัพท์ด้วยนะคะ กระเป๋าสีดำนะคะใครเก็บได้มาคืนเด็กด้วยนะคะเพราะเด็กน้อยจะร้องไห้ ambulance คะ มี คนป่วยนะคะขอความกรุณา รถหน่วยปฐมพยาบาลนะคะมาหน้าประรำพิธีด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลโรงพยาบาลชุมแสงค่ะหน่วย ambulance นะคะขอความกรุณามาที่หน้าประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ หน้าศาลเจ้าค่ะ หน่วย1669นะคะขอความกรุณามาด่วนเลยนะคะ ambulance ค่ะหน่วย1669ค่ะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์มาด่วนเลยนะคะโรงพยาบาลชุมแสงค่ะ โอเคไหมคะ โอเคยังลูกข้างล่างดูแลด้วย โอเคไหมคะ หน่วย ambulance ค่ะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์มาได้ที่หน้าประชาสัมพันธ์เอาพูดไม่ถูกแล้ว หน่วย ambulance ค่ะมาด้วยมาด่วนนะคะโรงพยาบาลชุมแสงได้ยินเสียงโฆษกมาที่หน้า ศาลจะตบมือดังๆให้เป็นกำลังใจหน่อยค่ะ ตบมือท่านเก่งมากๆเลยนะคะคณะกรรมการขอขอบพระคุณทีมงานทุกๆท่านนะคะ พูดไม่ถูกเลยค่ะตื่นเต้น ตกใจมือสั่นไปหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเก็บมือก่อนเหงื่อแตก ใจหายใจคว่ำขอบคุณมากนะคะ หน่วย ambulance ยังอยู่ไหมคะ ต้องการอีกไหมคะ ยังมีอีกหนึ่งท่านนะคะโรงพยาบาลชุมแสงขอความกรุณา เข้ามาประจำการพื้นที่หน่อยค่ะ แตกเลย ambulance มาช่วยหน่อยเลย เจอไหมลูก เดี๋ยวรอให้ ขบวนซาก่อนนะคะ ลูกช่างไฟ หน่วยมังกรสถานฟ้าค่ะ เขาไม่รู้ให้แจ้ง หน่วย ambulance มาแล้วของ เจ้าหน้าที่ ambulance มาแล้วค่ะ ใครต้องการจะผูกหนวดใส่ปากมังกรมาด้านนี้เลยค่ะ มังกร มาหาเจเจหน่อย มังกรเร็วเร็วมารับอั่งเปา ใครจะผูกหนวด ของเจ้าหน้าที่ ambulance มาแล้ว ของอยู่ไหนวะเนี่ย ของ กวักมือโน่นนะ กวักมือเรียกมังกรหรือกวักมือเรียก ambulance กวัก อ่ะโอเค มาไปนู่นเลยค่ะนั่นน่ะ โอเค ใช่ป่าวะ เรียกยกหมายเลข 4ด้วยค่ะ ขอความช่วยเหลือกรุณาชู 4 นิ้วด้วยค่ะ ใครต้องการผูกหนวดยกมือเลยนะคะ